ตอนนี้ค่ะตั้งครรภ์ได้ 27 สัปดาห์แล้วเป็นเริมที่อวัยวะเพศสามารถซื้อยา Acyclovir มาทาได้ไหม เคยเป็นตอนที่ยังไม่ท้องซื้อยามาทาเองก็หายได้เลยค่ะ เพราะว่ายาที่เราใช้ตอนท้องก็คือยาตัวเดียวกันนะคะ แล้วถ้าหากว่าไม่ใช่การติดเชื้อครั้งแรกเนี่ยการรับประทานยาไม่จำเป็น ถ้าคนที่เคยเป็นเริมอยู่แล้วนะคะ สามารถใช้ยาตัวเดิมได้เลย ใช้ได้ทั้งตอนท้องและตอนไม่ท้อง การกินยาไม่จำเป็น เพราะว่าการกินยาไม่ได้ช่วยให้หายเร็วขึ้น ใช้แค่การทายาภายนอกก็พอนะคะ แล้วก็ยังไงก็ต้องรักษาให้หายก่อนคลอดด้วยนะคะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับในกรณีที่เป็นเริมแล้วกันเนาะ สิ่งที่เรากลัวก็คือเรากลัวว่าตัวเชื้อเริมเนี่ยจะติดเข้าไปถึงทารกในครรภ์ เพราะฉะนั้นนะคะนอกเหนือจากการใช้ยาเพื่อให้เราหายจากเริมแล้วค่ะ คุณแม่จำเป็นจะต้องแจ้งคุณหมอนะคะ ที่เราฝากครรภ์ด้วยว่าเราเป็นเริม เพื่อที่ว่าคุณหมอจะได้อัลตราซาวด์นะคะ ดูให้ว่าเด็กนะคะมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าที่บ่งบอกว่าน้องอาจจะติดเชื้อเริมจากแม่ไหมคือเชื้อไวรัสมันอาจจะเข้าสู่กระแสเลือดแล้วก็ไปถึงน้องหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถามว่าจริงๆแล้วเจอบ่อยไหมคือเจอน้อย แต่ว่ามีโอกาสเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเป็นเริมรักษาต้องรักษาอยู่แล้ว แต่อย่าลืมแจ้งคุณหมอด้วยว่าเราเป็นนะคะ คุณหมอจะได้โฟกัสดูที่น้องเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะ แต่ก็คาดหวังว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับน้องก็แล้วกัน แต่ก็อย่าลืมเช็คก็แล้วกันนะคะ ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ